วันนั้นอ่ะ แค่สังเกตเห็นแค่อะไรนะป้ายทะเบียนเอง อีกวันหนึ่งมาเห็นข้างหน้าหลวม อีกวันหนึ่งมาไฟบุบดูดิ
โดนลมตี
หนูว่าลมตี
ข้างนั้นก็แตก
แม่ก็หลุดเข้าไป
ลมตีของหนูไม่มีอะไรเลยขับรถแบบ
เหรอ
แล้ว
ไอ้เขาเลยทั้งคู่
หนูไม่เคยไปยุ่งกับรถคนอื่นนะ ยุ่งแต่กับเสา
โอเค
หนูมีมารยาทหนูไม่ยุ่งกับรถคนอื่น
เออมีคู่กรณีที่มีชีวิตดีมากมันไม่เถียงมันจะไม่มีเรื่องไง
เสามันสู้ แล้วมันเสาแบบว่าริมริมเลยนะ เสากลางกลางรถเลยใช่ไหม
มันจะได้ไม่เถียงเราโอเค
หวานมากวันนั้นน่ะ
ถ้าไม่ติดจะจะไม่เท่าไหร่นะถ้าติดปุ๊บนะ
พอเสียง ปุ้งหน้าพ่อลอยมา ยับเยินมาก ว่าไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำทีเดียว
แม่ รัก
แหม
ติดลม
สวัสดีค่ะแม่
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะแม่
แม่สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
ตอนแรกเนทไม่
เอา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 
อ้าว
เนทไม่ได้ติดเครื่องเปิดแอร์ให้แม่
กดล็อก
โอเค
นั่งเย็นๆ
อะไรนะ ลองปัดบังแม่
ดูรถสิทำไมสกปรกยังไงก็ไม่รู้
เอาไปล้าง
พรุ่งนี้ล้างเลย
ล้างเดี๋ยวฝนก็ตกอีกอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะเอาป้ายไปเจ็ดห้อยตรงนี้ค่ะ
พี่ว่ารถไฟน่ากลัว
เอาเลยทำอะไรทำเลย
ตั้งขึ้นอ่ะเดี๋ยวเขียนว่าเลขเจ็ด
พี่ฝากวี
เอาเลย
ห้า ไปตัวนึงด้วยนะ
แม่
นะแม่
เออใช่